ยงปรบมือดังๆให้กับโชว์ในชุด
เสร็จแล้วผมมาแล้ว ทุกคนรีบกดนะครับลิเกใกล้แสดงแล้วนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับเป็นครีมโสมนะครับบำรุงก่อนนอนนะครับอุ้ยตอนนี้หกร้อยแปดสิบหกบาทแล้ว เร็วไหม เร็วไหม ฮะ แต่งตัวเร็วไหม น้ำ
แล้วนะทุกคนอีกสิบนาทีสุดท้าย
ไปไหนอะ ชุดอะไร
ขอเชิญยักษ์ใหญ่ใจแอนเจ
โอ้ เอาชุดสีแดง
ทำเป็นเพลงวงวาเพื่อเป็นประสานออกแขกแจกผู้แสดงออกสู่ด้านหน้าเวทีณ บัดนี้
อีกสิบนาทีสุดท้าย
น้ำแดงเขียวอะแดงเขียวอะแดงเขียวมิ้นท์อะ
สารเจตนาเสริมคุณค่าศิลปะไทย
เชน แดงเขียวมิ้นท์
หันเหพวงมาลัยชัย
ฟ้า
ไขกุญแจดวงตาเข้าสู่มิติแห่งความสวยงามการแสดงด้านหน้าเวที
น้ำแดง แดงเขียวมิ้นท์ฟ้า สีหนึ่งเหรอ
กับบารมีโชว์
แดงเขียวมิ้นท์ฟ้า ค่าถึงเหรอ น้ำเงินก็ได้ น้ำเงิน น้ำมันคนละลาย โอ้ยเจ็ดร้อยห้าสิบบาทแล้วเหรอ พี่นุ่น
ใช่
ใส่
อีกสิบนาทีสุดท้าย สิบนาทีสุดท้ายแล้ว
เสียงครวญเพลงบรรเลงร้องว่า ไมตรีที่มีให้เมตตา ให้รุ่งฟ้า บารมี ฝากเพลงรัก
ของลูกชายเนี่ย
ใครได้ นายนี้ ไม่ลืมเลือนความรักน้องพี่ สิ่งดี ที่มีให้กัน
เดี๋ยวจะเจอกันหน้าเวทีนะคะ
ทานใจ
ไอ้น้ำไปไหนอ่ะ
เส้นทางรักแท้แน่นอน วันนี้ขายได้เยอะมาก เนาะขายได้เยอะมากเลย แล้วใครจะกดเพลงแขกวะ
มันไปไหนเนี่ย
ไม่เอาชุด แต่โอ้ยเจ็ดร้อยหกสิบหกบ้านเลยเหรอ โอ้ยขอบคุณครับเจ็ดร้อยหกสิบหกบ้านนะครับขอบคุณครับ ทุกคน นะครับ แฟนคลับ ประดับ ดวงใจ แม้มรสุม มาลมมาเล่าแค่ไหน ยังมี เอฟ ซี เคียงไกลคอยปลอบใจ
ใครให้ใครมานั่ง
มันเหลืออีก
เหลืออีกเจ็ดนาที